ตัวนี้มีความสามารถอะไรและสร้างยังไง วันนี้ผมจะมาสอนและเรื่องน่ารู้กับโกเลม หรือ
ในเกม Minecraft
หนึ่ง โกเลมเป็น monster ที่เกิดได้ตามหมู่บ้าน ซึ่งก็คือตัว iron golem ที่ทำมาจากเหล็ก มีเลือดอยู่เยอะมากน่าจะห้าห้าสิบแล้วก็หนึ่งร้อยหัวใจแหละ
ถ้าเกิดมันหมด
มันจะเดินช้ามาก ถ้ามันโดนน้ำมันจะเดินช้ากว่านี้อีก โกเลมจะจัดการ monster ที่บุกรุกหมู่บ้าน เอ็น พี ซี และอีกตัวนึงคือ Snow Golem ปัจจุบันยังไม่สามารถหาพบได้ตามธรรมชาติ เกิดจากการที่มนุษย์สร้างมันขึ้นมา โดยการทำอย่างนี้ เออ ไม่ได้อย่างนี้
คนละ
แน่นอนได้ไหมแน่นอน หนึ่งทำเป็นแนวนอนก็ได้ทำเป็นแนวตั้งก็ได้ เพื่อ เอาหาเนี่ยเนี่ย ส่วน iron golem เกิดจากการเราต้องใช้บล็อกเหล็กนะ โอเคเอาบล็อกเหล็กมาก่อนเลย
ทำไมไม่เตรียมมา
เออ อึบอึบเอา อึบอึบอึบ อึบ โอ้ยรำคาญอึบ ทำให้เป็นรูปอย่างนี้ เป็นรูปตัวทีอย่างนี้ แล้วก็เอาหัวฟักทองไว้ แล้วส่วน Snow Golem น่าจะมีเลือดแค่สองหัวใจ ลองตอนนี้ เราจะเอามาทดลอง แล้วมันใช้ซอมบี้ธรรมดาใช้ซอมบี้ทะเลทรายเพราะมันโดนแดดได้ Snow Golem จะเป็นการปา snowball ใส่ส่วน iron golem จะเป็นการพุ่งเข้าไปโจมตี แต่ถ้า Snow Golem เผลอปาใส่ iron golem ก็อีกเรื่องนึง
มันก็ตายเลย
โอ้เนื้อซอมบี้ ยำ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  อร่อย และที่สำคัญคือ golem ตัวตัวนี้ ตัวไหนมาก่อนนะ เออแต่ผมอะค้นพบ Snow Golem ก่อนจะค้นพบ iron golem คือสร้างมาได้ก่อนนะ เอ็นหนึ่งคือ Snow Golem สามารถตัดหัวไอ้สามารถตัดหัวฟักทองได้เลย
เอา
จะตัดหัวจะจะหัวร้ายเกินไป นี่ เราไม่สามารถใส่กลับได้นะไปอย่างนี้ตลอดไป Snow Golem คล้ายๆ snowman อยู่
แล้วทำไมเอาฟักทองมาใส่อ่ะ
เรื่องนึง golem ที่เป็นตำนานจริงๆมันเป็นหินนะ อนาคตอาจจะมี cobblestone golem หรือ stone golem นะ golem จะ เป็นผู้พิทักษ์หมู่บ้านใช่ไหมตัว golem เหล็กอะ แอนเอ่อ อะไรทำอะไรต่อดีเนี่ย คลิปคลิปไม่มีแค่นี้หรอมันสั้นเกินไป ต้องมีสักอย่างเรื่องคลิปไม่ยาวเลยเออ อ๋อถ้า Snow Golem เดินมันจะได้พื้นหิมะ คือพื้นจะกลายเป็นหิมะเลยน่าน่ารำคาญมาก แล้วก็สามารถสร้างฟาร์มหิมะ
ก็แบบ ใครไม่ชอบสีขาวก็
แต่สามารถสร้างฟาร์มฟาร์มจับมาอ๋อสามารถสร้างฟาร์มหิมะได้ด้วย ซึ่ง อื อยากให้มันใส่หัวกับกับอะไร แล้วตัวนี้สามารถและโกเลมและโกเลมเป็น monster ที่แข็งแรงมากใน Minecraft คือมันอยู่ในฝั่งศัตรูคงจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่อันตราย แต่ผมมีการทดลองแปลก
ฟัง
ๆมีที่การทดลองที่แปลกมากของ Minecraft เอออะไร
บอกไงอย่าเอาขาแบบนั้น
อ๋อคือคือผมมาขายไว้ตรงนั้นนะขอโทษดิ
นั่ง
โอเค นี่คือการทดลองนี่คือการทดลอง
นั่งไง
นี่คือการทดลองนะ จะจะดูว่าโกเลมตัวไหน จะถูกสร้างก่อนระหว่าง Snow Golem กับ Iron Golem
ใช่
Iron Golem ถูกสร้าง Snow Golem ถูกสร้างถ้า Golem ถูกถ้า Snow Golem ถูกสร้าง Iron Golem ถูกสร้าง เออ Snow Golem มาก่อนนะ Iron Golem มาที่หลัง
ตัวใหญ่มาทีหลังตัวเล็กมาก่อน
โอ้ อย่างนึง สามารถใช้ ใช้ใช้เจ้านี่เลยไหม เจ้าบล็อกอยู่ไหนอะ เจ้าบล็อกเนี่ยเจ้าบล็อกเนี่ยสร้าง
ใส่นี้กันหัว
Snow Golem มา โอเคสร้างไม่ได้ แต่ Snow Golem มีจุดอ่อนก็คือน้ำ Snow Golem ไม่สามารถอยู่ในน้ำได้
ใช่
ไม่สามารถอยู่ในกลางฝนตกได้ด้วยแต่ฝนไม่ ฝนจงเทลงมา
ฝนเท
เอลงมาเดี๋ยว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 ได้ลิขสิทธิ์เพลง
ลงมา
บ้า ฝนก็จะตกโอ้ยฝนก็จะตก
ฝนก็จะตกทุกอย่างก็จะตก
Snow Golem ก็จะไม่ Snow Golem ก็จะไม่รอดปัจจุบันเนี่ยตายไปแล้วเนี่ยมันมีน้ำแข็ง drop ด้วย Snow Golem ก็สบายสบายกับน้ำไม่เป็นสนิมได้ไงอ่ะ
อืม
ซึ่งจริงๆใน Minecraft ก็จะมีการบวชบทหนึ่งอะ ที่จะมี monster
แต่ว่าหนูโหวตถูก
ที่จะมี monster สามตัว ก็จะมีสามตัวตัวแรกจะเป็นตัวพืชตัวที่สองจะเป็นตัวผีตัวที่สามจะเป็นตัว golem copper เป็น golem
คนหนูเลือกตัวผี
เป็น golem ทองแดงอะที่อยากได้อะ นั้นมันต้องปันเลือกตัวผี
ใช่ก็ถูกเฉย
แต่ผมแต่ผมเลือกตัวพืช โอเค
แต่ว่าหนูเลือกถูกเฉย
นี่คือวิธีสร้าง copper golem หรือเปล่า ต้องทำอย่างนี้หรือเปล่าแล้วก็เอา
เอาหัวฟักทองมาเหรอ
หัวฟักทองมาวิธีสร้าง copper golem
นี่ไงหัวฟักทอง
ก็ใช่ผมมีแล้วหัวฟักทองอย่างนี้แล้วก็ แล้วก็นำ แท่งแท่งอะไรนะแท่งอะไรอะ แท่งแท่งดูดไฟฟ้าอยู่ไหนนี่ไง อยากก็นำ copper golem มันชอบกดปุ่มมา แต่เอ้ยไม่ได้ไม่ต้องทำอย่างนี้แค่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 นี้พอแค่บล็อกเดียวพอ เนี่ยเนี่ยแค่นี้แค่นี้ มันก็จะเกิดแล้ว แต่มันไม่ได้มา
เพราะมันตัวเตี้ยเออบอกเดี๋ยว
คือ ตัวที่มาคือตัวผีใน Minecraft หนึ่งจุดสิบเก้า อู้เอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ทรายลอยได้โอ้โห
อืม ดึ
ปรากฏการณ์หาย
งดึงดึง
ทรายลอยได้ ทุบไปเลย
ดึงดึงดึงเรือติดมาแล้ว
โอเคเรื่องราวของโกเลมก็มีเพียงเท่านี้
ข้อจบอย่างนี้
ใครอยากรู้เยอะกว่านี้ไปดูใครอยากรู้เยอะกว่านี้ไปดูช่องมือร้านเถอะ
ไม่ต้องกด subscribe อ่ะ